เจ้าเบิ้งบาดนี่เบิ้งเบิ้งข่อยบอกไปเอาแป้งพ่นพ่นเบิ้งหมองเพิ่นสิขึ้นดูพ่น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 ป้องแป้งอยู่พ่นเจ้าเบิ้งเหรอ อืมพ่น เจ้าว่าผู้หญิงผู้ชายพ่นเอาขึ้นปะอ่ะ ได้บ่ลูกเออขึ้นได้บ่ อืมได้บ่ พ่น คิดว่าจังไหนสิขึ้นไปเอาแป้ง
ไปแบบ
อืม
เอา มา เช็ด
มอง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 สายตาและจ้องแล้วก็จ้องประสานหัวใจมันจือจือรักกันละไม่นานเท่าไรเชอะรักกันละไม่นานเท่าไรรักเรื่องรักผักดวงใจใจตึงที่ตึงตังตึงตังอะตึงตังตึงตัง อยู่มอไซค์คุณสอบมอไซค์ เมื่อเล่นมัดมือก็ได้เล่นเชียงมือตากับมอไซค์ อะไรลูก อ๋อ
เดอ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 ดังเดอเดอเดอดังเดอ
ดิน
แทงหัว หัวเยอะเยอะ
เห็นนะน้องเพชรเชียงหัวน้องเพชรไหม ที่ละ
No, no, no.
เออกินข้าวกันเลย
เลือดออกเลย เลือดออกเลยเลือดออกเลย โอ้ยเลือดเลือดลูกเลือด คุณหมอเลือดออก ช่วยหน่อยโอ้ยโอ้ย เฮ็ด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 เอ๊ะ เฮ็ดเออเออตาตามาดูตา เจ้าเบิ้งอารมณ์
หม
สวยเอื้อนน้องเพชรน้องเพชรจกสงน้องเพชรเอื้อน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  อย่าอย่าอย่า เป่าเป่าเป่าให้กันลูกเออกัดแล้วก็เป่า อะไรลูก
เอาเนี่ยเอา
อ๋อ
จำ
อ๋อแล้วเป่าให้น้องเป่าให้พี่หน่อยลูกเป่าให้พี่หน่อย โอ้ยยายเป่าให้ ว้าวหาย
เอา
My family went camping.
อะไรนะลูก